สวัสดีครับ อยู่กับผม Mr. Jame เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ ในการทำ แบบในการแปลงชุดเฟรมบังลมใส่กับแฮนด์บาร์นะครับ นี่เป็น125ผมใส่เป็นแฮนด์บาร์นะครับ ไม่ได้ใส่เป็นแฮนด์125เดิมๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูว่าผมใส่เฟรมยังไงครับ น็อตใส่ครบนะครับ ไม่ได้เจาะไม่ได้ปาดของผม ไม่ได้ปาดเฟรมนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ตุ๊กตาแฮนด์ตรงสูง 3 นิ้วครับ ส่วนแฮนด์เป็นแฮนด์ ของ MSX แฮนด์ทรงกลางครับ ที่เขาใส่แบบรถแต่งกันนะครับ ขนาดพอดีครับ ออกมาก็เหมือนแบบ เป็นแฮนด์ต่อเลยครับ แบบนี้เลยครับ น็อตใส่ครบนะครับ ตัวข้างล่างน็อตใส่ได้ครับ ตัวนี้น็อตใส่ได้ครับ ก็คือของผม ไม่ติดเฟรมนะครับ ใส่ได้ปกติน็อตใส่ได้ทุกตัว พี่ๆลองเอาไปดูกันนะครับ แรกๆผมประกบเข้ากันเลยครับ แล้วก็ใช้น็อตขันเลย ขันอัดเลย ก็ใส่ได้ครับไม่มีติด ไม่ได้ปาดอะไรเลยนะครับ สังเกตดูครับรถผม เฟรมเดิมๆไม่ได้ปาดไม่ได้ทำอะไรเลย น็อตข้างบนนี้ก็ใส่ได้นะครับ เห็นไหมครับ พี่ๆลองเอาไปศึกษากันดูนะครับ มีตรงไหนก็เม้นสอบถามผมได้ เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้ชม นะครับ ส่วน125ของผมจอดครับ ไม่ได้ไปไหนเลยครับ เดี๋ยวรออัพโปรเจกต์ใหม่ครับ เดี๋ยวเปลี่ยนสติกเกอร์ใหม่ รอติดตามกันหน่อยนะครับ ฝากติดตามหน่อยนะครับ Mr. Jame กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ